ตำรวจลาวอ้างบัวบ้า ไม่จับส่งไทย ชาวลาวเดือด ปลาเน่าทำเสื่อมเสียทั้งชาติ สื่อไทยบุกถึงถิ่น แฉพิรุธกับคดีสะเทือนขวัญที่นางบัว สาวรับใช้ชาวลาว ลงมืออย่างเหี้ยมโหดกับนายจ้างผู้มีพระคุณวัยเกษียณ แล้วหนีข้ามโขงกลับบ้านไปแบบหน้าตาเฉย เท่านั้นยังไม่พอ พอตำรวจลาวเจอตัว กลับบอกว่าจับไม่ได้ เพราะนางบ้าไปแล้ว โอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอ มาดูกันว่างานนี้บัวบ้าจริง หรือบ้าหนีคดี
สติไม่ดีแต่วางแผนหนีกลับไปได้เนี่ยมันก็น่าคิดนะคะ
ถูกต้องเลยครับ นางบัวเนี่ยก่อเหตุที่บ้านพักย่านบึงกุ่มกรุงเทพมหานคร ผู้เสียชีวิตคือคุณยายสมสวัสดิ์ส่งสัมพันธ์ หรือครูหมูอายุ 79 ปี ท่านเป็นข้าราชการครูเกษียณที่ใครๆก็รัก ท่านอยู่บ้านกับลูกจ้างสาวชาวลาวชื่อนางสาวบัวสริหาวงศ์หรือจูนอายุ 25 ปี ซึ่งคุณยายแกก็เมตตาเหมือนลูกหลาน จ้างมาดูแลบ้าน ให้ข้าวให้น้ำให้เงินเดือนเดือนละ 10,000 บาท
แล้วชนวนเหตุคืออะไรคะ
เรื่องเงินเลยครับ คือนางบัวเนี่ยเคยยืมเงินคุณยายไปแล้ว 10,000 บาท อ้างว่าจะเอาไปไถที่นา หรือซ่อมรถไถให้ที่บ้านทางฝั่งลาว ทีนี้พอช่วงเดือนมกราคมปี 2569 นางบัวแกก็จะมาขอยืมเพิ่มอีก 8,000 บาท แต่คุณยายท่านคงมองว่าหนี้เก่ายังไม่ได้คืน จะมาเอาหนี้ใหม่ท่านก็เลยปฏิเสธไป และอาจจะมีปากเสียงดุด่าสั่งสอนตามประสาผู้ใหญ่ แต่นางบัวแกคงโกรธจัด หรือไม่ก็วางแผนมาแล้ว เพราะในวันที่ 20 มกราคม กล้องวงจรปิดจับภาพนางบัวหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเดินออกจากบ้านไปแบบใจเย็น แต่สิ่งที่ทิ้งไว้ข้างหลังคือร่างไร้วิญญาณของคุณยายสมสวัสดิ์เรียกว่าทำกันแบบไม่ไว้หน้าคนเคยเลี้ยงดูกันมาเลย
โหดร้ายจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นนางบัวก็หนีออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปทางภาคอีสาน ไปขึ้นรถทัวร์ที่หมอชิด แล้วไปต่อรถที่นครราชสีมา จนกระทั่งไปถึงด่านช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานี แล้วข้ามพรมแดนกลับไปที่แขวงจำปาสักสปปลาว ในวันที่ 23 มกราคม ช่วงเช้าเวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆซึ่งตำรวจไทยเรากัดไม่ปล่อยครับ ทีมสืบสวนไล่กล้องวงจรปิดตามจนรู้พิกัดว่าข้ามไปแล้ว และได้ประสานงานกับตำรวจลาวทันที แต่ประเด็นมันเริ่มดราม่าตรงที่ พอข่าวรู้ไปถึงฝั่งลาว สื่อลาวเขาก็ช่วยกันตีข่าว กดดันให้ตำรวจลาวรีบจับตัว เพราะกลัวคนไทยจะมองว่าลาวเป็นที่ซ่อนโจร รัฐมนตรีความมั่นคงของลาว หรือท่านวันทองกองมณี ก็ถูกชาวเน็ตลาวเรียกร้องให้ออกมา take action แล้วล่าสุดวันที่ 24 มกราคม ตำรวจลาวออกมาบอกว่าเจอตัวแล้ว อยู่ที่บ้านหนองหอ เมืองจำปาสัก แต่ยังจับไม่ได้ครับ เขาบอกว่าตอนที่เข้าไปเจอเนี่ยนางบัวมีอาการบ้าเสียสติ พูดจาไม่รู้เรื่องสื่อสารไม่ได้ใจความ เลยยังจับไม่ได้ ต้องรอหมอจิตเวชมาก่อน ให้คุยรู้เรื่องก่อนถึงจะดำเนินคดี แถมยังสั่งให้ชาวบ้านปิดข่าวปิดเงียบอีกต่างหาก โอ้โห ทีนี้ชาวลาวเขาก็ไม่เชื่อสิครับ ชาวลาวในโซเชียลนี่เดือดปุดๆ คอมเมนต์กันกระจาย บอกว่าปลาเน่าตัวเดียวทำเหม็นไปทั้งข้อง คนคนเดียวทำเสียชื่อประเทศหมด บางคนบอกว่าคนบ้าอะไรจะหนีกลับบ้านถูก คนบ้าอะไรจะรู้จักขึ้นรถลงเรือข้ามประเทศได้เป๊ะขนาดนี้
นั่นสิคะ ถึงขนาดเดินทางข้ามประเทศเปลี่ยนรถหลายต่อและกลับไปหาญาติที่บ้านเกิดได้ถูกเป๊ะ ทั้งที่อ้างว่าเสียสติพูดไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมาก การเดินทางจากกรุงเทพไปจำปาสักมันมีหลายขั้นตอน ต้องรู้ว่าจะไปขึ้นรถที่ไหน ต้องซื้อตั๋ว จ่ายเงิน รับเงินทอน ต้องรู้เวลารถออก ต้องมีการต่อรถที่โคราชด้วย ซึ่งต้องใช้การตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็ต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง หรือถ้าหลบหนีทางธรรมชาติ ก็ต้องรู้ช่องทางที่หลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่ และที่สำคัญที่สุดคือเมื่อข้ามไปฝั่งลาวแล้ว มีข้อมูลว่ามีรถมารับด้วยครับ ซึ่งน่าจะเป็นญาติ
แสดงว่าต้องมีการติดต่อสื่อสารนัดแนะกันไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คนที่เสียสติหรือพูดไม่รู้เรื่องแบบที่ตำรวจลาวอ้าง จะเอาสติที่ไหนไปโทรศัพท์นัดญาติได้ จะเอาสติที่ไหนไปจำเวลาจำสถานที่นัดพบ พฤติกรรมพวกนี้ในทางจิตวิทยามันคือ executive function หรือการทำงานของสมองระดับสูงในการวางแผนและจัดการชีวิต ซึ่งนางบัวทำได้สมบูรณ์แบบ 100%ครับ การที่เธอทำได้ขนาดนี้มันขัดแย้งกับคำว่าบ้าอย่างสิ้นเชิง นี่คือหลักฐานมัดตัวว่าเธอยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน แต่แค่กำลังเล่นละครตบตาเพื่อเอาตัวรอดเท่านั้นเอง
แล้วที่อ้างว่ามีเสียงเทพสั่งให้ก่อเหตุล่ะคะ
โอ้โห อันนี้ยิ่งฟังยิ่งขึ้นเลยครับ คือทางตำรวจลาวบอกว่านางบัวอ้างว่ามีเสียงเทพกระซิบสั่งให้ทำเพราะโดนคุณไสย แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในวัฒนธรรมความเชื่อของพี่น้องชาวลาวและอีสานบ้านเราเนี่ย เทพหรือเทวดาเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายดี เป็นผู้คุ้มครองรักษา ไม่มีทางที่จะมาสั่งให้คนไปทำร้ายกัน มันผิดวิสัยเทพครับ แล้วการที่นางบัวเลือกใช้คำว่าเทพเนี่ยมันไม่เนียนเลยครับ พยายามจะอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ตัวเองดูเป็นเหยื่อ หรือหวังจะให้กฎหมายเอื้อมไม่ถึง เพราะถ้าอ้างว่าป่วย กฎหมายส่วนใหญ่จะไม่ลงโทษประหาร หรืออาจจะแค่ส่งไปรักษาตัว ซึ่งมันเบากว่าคุกเยอะ ดังนั้นไอ้เสียงเทพสั่งเนี่ยผมมองว่าเป็นละครของคนที่พยายามหาทางลงให้ตัวเองมากกว่า ไม่เกี่ยวกับพันธุกรรมอะไร เพราะตอนขอยืมเงิน 10,000 บาทตอนแรกก็พูดจารู้เรื่องดีนี่ครับ ไม่เห็นมีเทพองค์ไหนมาห้ามเลย
ตำรวจไทยนี่ก็ไล่บี้จนถึงที่สุดเลยนะคะ
คือตำรวจไทยเราเนี่ยเวลาเจอคดีใหญ่ๆ ที่เป็นข่าวดัง แล้วมีสื่อมวลชนเกาะติดแบบกัดไม่ปล่อยอย่างช่อง 8 หรือข่าวสดเนี่ยเขาจะทำงานเร็วมากครับ เพราะ 1 คือมันเป็นหน้าเป็นตา 2 คือแรงกดดันจากสังคมไทยมันสูง ถ้าช้าคือโดนด่าเละ เขาเลยต้องไล่บี้เต็มสูบ ขุดทุกหลักฐานเช็คทุกกล้อง
สวนทางกับตำรวจลาวเลยนะคะ ถึงขนาดถูกประชาชนตัวเองวิจารณ์ว่าไม่ฉลาด
ฝั่งลาวเนี่ยระบบเขาอาจจะไม่เหมือนบ้านเราครับ เขาอาจจะมีความเป็นระบบราชการที่ซับซ้อนกว่า หรือมีความเกรงใจกันในระดับท้องถิ่น อาจจะมองว่านี่มันคนบ้านเรา ก็เลยอาจจะมีความรู้สึกปกป้อง หรือไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย ก็เลยดูเหมือนทำงานช้าในสายตาประชาชน จนชาวลาวต้องออกมาด่าตำรวจตัวเองว่าไม่ได้เรื่อง หรือไม่ฉลาด เพราะเขากลัวว่าถ้าตำรวจไม่ทำอะไรลาวจะเสียชื่อเสียงครับ มันเป็นความแตกต่างของวัฒนธรรมการทำงาน และแรงกดดันทางสังคมครับ ฝั่งสื่อแรงตำรวจต้องวิ่ง ฝั่งลาวสื่ออาจจะไม่กล้าแตะมาก ตำรวจเลยดำเนินการช้าได้
แล้วที่เขาสั่งให้ชาวบ้านปิดข่าว ไม่ให้พูดความจริงล่ะคะ มันเป็นเพราะอะไรกันแน่
อันนี้ผมว่ากลัวหน้าแตกล้วนๆครับ คือตำรวจลาวแถลงว่านางบัวบ้าพูดไม่รู้เรื่องจับไม่ได้ แต่พอทีมข่าวช่อง 8 ของไทยบุกเข้าไปถึงหมู่บ้านหนองฮอ ไปคุยกับแม่ค้าไปคุยกับชาวบ้าน ปรากฏว่าชาวบ้านบอกเห็นมันก็ปกติดี ซื้อของได้มีญาติมารับ ข้อมูลมันสวนทางกันคนละเรื่องเลย ความจริงมันฟ้องอยู่ทนโท่ครับ และการสั่งปิดข่าวเนี่ยไม่ใช่เพื่อรูปคดี เพราะตัวคนร้ายก็รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน แต่สั่งปิดเพราะกลัวว่าถ้าสื่อไทยไปขุดเจอความจริงว่านางบัวไม่ได้บ้า ตำรวจลาวน่าจะแหกหมอไม่รับเย็บครับ กลัวชาวโลกจะรู้ว่าเจ้าหน้าที่กำลังโกหกเพื่อถ่วงเวลา หรือเพื่อช่วยคนผิด คือพยายามจะรักษาหน้าตา แต่วิธีการมันกลับยิ่งทำให้ขายหน้าหนักกว่าเดิม
กลายเป็นว่าคนลาวทั้งชาติต้องแบกรับความเสื่อมเสียไปเลยนะคะ
ก็อย่างที่บอกครับว่าปลาเน่าตัวเดียวเสื่อมเสียทั้งประเทศจริงๆ ทั้งที่พี่น้องชาวลาวส่วนใหญ่ที่เขาน่ารักนิสัยดีขยันขันแข็งมาทำงานในไทยก็เยอะเป็นคนซื่อสัตย์แต่พอมาเจอนางบัวคนเดียวที่ทำตัวเนรคุณกับนายจ้างด้วยความโหดเหี้ยมคนไทยบางคนอาจจะเหมารวม มองแรงงานลาวในแง่ลบไประยะหนึ่งเลย ซึ่งมันไม่ยุติธรรมกับคนดีๆครับชาวลาวในโซเชียลเขาถึงเดือดไงครับเขาบอกว่าคนคนเดียวทำเสียชื่อประเทศเขาอายแทนเขารู้สึกแย่ที่คนของเขาไปทำเรื่องเลวร้ายในบ้านคนอื่นแล้วหนีกลับมาสร้างปัญหาให้บ้านตัวเองอีก
แล้วคุ้มค่าเหรอคะกับการที่เจ้าหน้าที่รัฐจะพยายามปกป้องผู้ต้องหาแค่คนเดียว
บอกเลยว่าขาดทุนย่อยยับครับ การที่เจ้าหน้าที่ไปอุ้มชู หรือพยายามช่วยฆาตกรคนเดียว มันทำลายความเชื่อมั่นที่ประเทศไทยมีต่อกระบวนการยุติธรรมของลาวไปจนหมดสิ้น ต่อไปใครจะกล้าจ้างคนลาว ต่อไปตำรวจไทยจะกล้าประสานงานด้วยความไว้วางใจไหม เกียรติภูมิของประเทศมันสร้างยากนะครับ แต่ทำลายง่ายนิดเดียวแค่ปกป้องคนผิด ผมว่าผู้ใหญ่ในลาวต้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วครับ ว่าจะยอมเสียหน้าเล็กน้อยด้วยการจับคนผิดมาลงโทษ หรือจะยอมเสียเกียรติภูมิของชาติไปตลอด
แยกไม่ออกแล้วนะคะ ว่าคนร้ายหรือเจ้าหน้าที่ที่เพิกเฉยต่อความยุติธรรม ใครกันแน่ที่กำลังสร้างความอับอายให้คนลาวมากกว่ากัน
ใช่เลยครับ เพราะมันแย่ทั้งคู่ แต่ถ้าให้ชั่งน้ำหนัก ผมว่าเจ้าหน้าที่ที่เพิกเฉยเนี่ยตัวดีครับ คือคนร้ายเนี่ยมันเลวอยู่แล้ว แต่เจ้าหน้าที่รัฐคือตัวแทนของประเทศ คือผู้รักษากฎหมาย ถ้าผู้รักษากฎหมายกลับมาทำลายกฎหมายซะเอง มาช่วยคนผิด มาโกหกหน้าตาย มันก็เป็นสิ่งที่ประจานความล้มเหลวของระบบให้ชาวโลกได้เห็น มันน่าอายกว่าการมีโจรในประเทศเยอะเลยครับ เพราะมันแสดงว่าระบบมันแย่ ไม่ใช่แค่คนที่แย่
แล้วระหว่างผู้ป่วยจิตเวชกับคนร้ายที่แกล้งบ้า เราจะใช้อะไรมาพิสูจน์ให้ชัดคะเพื่อไม่ให้กฎหมายถูกใช้เป็นช่องโหว่
วิธีการที่ชัดเจนที่สุดคือวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ ไม่ใช่ความรู้สึกหรือคำบอกเล่าของชาวบ้าน ต้องเอาตัวนางบัวมาเข้ากระบวนการนิติจิตเวชจับเข้าโรงพยาบาล ตรวจคลื่นสมอง ตรวจสารเคมี สังเกตพฤติกรรม 24 ชั่วโมงโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ คนแกล้งบ้าเนี่ยแจ้งได้ไม่ตลอดครับเผลอเมื่อไหร่หลุดเมื่อนั้น ยิ่งถ้ามีการซักถามวนไปวนมา คนแกล้งบ้าจะตอบไม่ตรงกัน แต่คนบ้าจริงอาการมันจะมีรูปแบบที่แน่นอนครับ และที่สำคัญ ต้องดูประวัติย้อนหลังด้วยว่าเป็นอย่างไร ถ้าก่อนทำคุยรู้เรื่องทำงานได้ แต่พอก่อเหตุปุ๊บบ้าปั๊บ อันนี้มันไม่เนียนครับ
ชัดเจนค่ะ แต่ตำรวจเนี่ยพอเป็นคดีเล็กน้อยยังจับกุมได้ทันที แต่พอเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ดันอ้างเรื่องป่วยจนไม่กล้าแตะต้องตัวผู้ต้องหาซะงั้นนะคะ
ใช่เลยครับ คดีเล็กๆ มันไม่มีผลกระทบระหว่างประเทศ ตำรวจจัดการจบๆ ไปได้ง่าย ได้ผลงานเร็ว แต่คดีข้ามชาติแบบนี้มันมีเรื่องกฎหมายข้ามแดน มีเรื่องสิทธิมนุษยชน มีเรื่องขั้นตอนเอกสารหมายแดงอินเตอร์โพลเยอะแยะไปหมด เจ้าหน้าที่ระดับล่างอาจจะปอดแหก กลัวทำพลาดแล้วโดนเด้ง หรือกลัวไปละเมิดสิทธิ์ของคนตัวเองแล้วซวย ก็เลยเลือกที่จะดึงเช็ง อ้างโน่นอ้างนี่ไปก่อน ให้เรื่องมันซาๆ หรือรอผู้ใหญ่สั่งการ ซึ่งอันนี้มันก็ทำให้เห็นว่าระบบของลาวยังไม่กล้าหาญพอที่จะจัดการกับเรื่องใหญ่ๆ อย่างตรงไปตรงมาครับ
น่าเศร้านะคะ ครูเกษียณผู้ใจบุญต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือลูกจ้าง แล้วตอนนี้ยังจับกุมไม่ได้อีกค่ะ
ใช่ครับ คุณยายสมสวาทท่านเป็นครู จิตวิญญาณคือผู้ให้ ท่านให้งาน ให้เงิน ให้ที่พักพิงกับนางบัว แล้วพอได้เงินได้ความสบายก็ลืมบุญคุณ พอไม่ได้ดังใจก็แว้งกัดคุณยาย คือเห็นความโลภสำคัญกว่าความกตัญญู เรื่องนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เลยครับว่าอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน แล้วการที่นางบัวพยายามหนีกลับประเทศและสร้างเรื่องอาการทางจิตขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะเพราะรู้อยู่แก่ใจว่าคุกไทยและกระบวนการยุติธรรมไทย เอาจริงเอาจังกว่าที่บ้านเกิดอย่างลาว
ค่ะ
คือนางบัวรู้อยู่เต็มอกว่าถ้าโดนจับที่ไทยเนี่ยมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิต หรืออย่างน้อยก็ติดคุกหัวโตในเรือนจำไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวด แต่ถ้าหนีกลับลาวได้ หนึ่ง คือได้อยู่ใกล้ครอบครัว สอง คืออาจจะมีช่องทางวิ่งเต้น หรือใช้ลูกไม้ตื้นๆ อย่างการแกล้งบ้า เพื่อให้พ้นโทษหรือลดโทษได้ง่ายกว่า เธอถึงได้ทุ่มสุดตัววางแผนหนีข้ามประเทศแบบไม่คิดชีวิต เพราะกลัวคุกไทย
คือถ้าสื่อไทยไม่บุกไปถึงหน้าบ้านและโซเชียลลาวไม่ช่วยกันกดดัน ก็ไม่รู้นะคะว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
โอ้โห บอกเลยว่าถ้าไม่มีสื่อไทยที่กัดไม่ปล่อยเนี่ยละ ถ้าไม่มีพลังโซเชียลของพี่น้องชาวลาวที่ช่วยกันรุมประณาม ผมว่าป่านนี้เรื่องเงียบเป็นเต่าสากไปแล้วครับ นางบัวคงนอนสบายใจอยู่ที่บ้าน แล้วเรื่องก็คงค่อยๆ เลือนหายไป กลายเป็นคดีปริศนาที่จับมือใครดมไม่ได้ นี่คือพลังของสื่อและพลังของภาคประชาชนที่ช่วยกันงัดความไม่ชอบมาพากล ถ้าเราหยุดพูดเมื่อไหร่ ความยุติธรรมก็หยุดเดินเมื่อนั้นครับ เพราะฉะนั้นถึงต้องมีการตามต่อ ไม่ปล่อยให้เรื่องเงียบ ยังไงก็ขอให้คุณยายสมสวาทได้รับความยุติธรรมในเร็ววัน และขอให้ทางการลาวเร่งดำเนินการส่งตัวนางบัวกลับมารับโทษที่ไทยโดยเร็วที่สุดครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ